สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ติดตามเจาะประเด็นกับดิฉันศรีสุพางค์ธรรมาวุฒินะคะ วันนี้เราจะไปตีแผ่คดีลักทรัพย์คดีใหญ่ของตำรวจพื้นที่ภูธรภาคหกนะคะ หลังจากที่ได้เบาะแสเพียงแค่รอยรองเท้าเท่านั้น แต่ว่าที่สุดแล้วสามารถตามไปจับสามโจรแสบที่มีพฤติกรรมตระเวนไปงัดเซฟตามบ้านหรูเอาไว้ได้ค่ะที่น่าตกตะลึงก็คือคนร้ายสารภาพว่าก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้ง ได้เงินสดทรัพย์สินมีค่าไปรวมแล้วมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ สิ่งของและทรัพย์สินที่ได้ไปก็เอาไปใช้สร้างความสำราญสร้างบ้านหลังใหญ่โตอยู่กันอย่างสุขสบายนะคะ ทีมข่าวเจาะประเด็นจึงลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้ และยังพบเบาะแสว่ามีเซียนพระมีร้านทองที่อาจจะเชื่อมโยงในการรับซื้อของโจร รวมไปถึงที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คืออาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเชื่อมโยงกับกลุ่มขบวนการนี้ด้วยค่ะ เหตุการณ์นี้ตกเป็นข่าวหลังจากที่มีผู้เสียหายหลายรายพากันเข้ามาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าถูกแก๊งลักทรัพย์ตระเวนงัดตู้เซฟ ขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการ ทั้งเงินสดเครื่องเพชรทองคำแท่ง ผ่านไปหลายเดือนคดีกลับไม่คืบหน้าค่ะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกจึงสั่งการเร่งรัดคดี โดยทีมสืบสวนได้นำคดีต่างๆในพื้นที่หาความเชื่อมโยง พบคนร้ายลงมือก่อเหตุตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เน้นเป้าหมายบ้านหรูและโรงงานเขตชานเมือง เบาะแสที่นำไปสู่การจับกุมก็คือรอยรองเท้าของผู้ต้องหาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเหมือนกันทุกคดีนะคะ สุดท้ายตำรวจได้รับแจ้งว่าคนร้ายลงมือก่อเหตุอีกครั้งที่จังหวัดพิษณุโลก จึงนำกำลังตั้งด่านสกัดจับกุมได้ยกแก๊ง ขณะคนร้ายกำลังขับรถหลบหนีค่ะ
ประกอบกับต้องชมเจ้าที่ชุดสืบสวนชุดนี้ที่เขามีไหวพริบ เขาจับประเด็นในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ที่เกิดขึ้นในคดีแต่ละคดีเนี่ยแล้วมาจับเชื่อมโยงกันไป เพราะฉะนั้นทำให้สโคปในเรื่องกลุ่มคนที่กระทำความผิดมันแคบลงสุดท้ายก็เมื่อเมื่อเมื่อเราได้กลุ่มคนที่แคบลงเนี่ยมันก็นำไปสู่การสืบสวนที่ เข้มข้นขึ้น
ขณะที่สามผู้ต้องหาคือนายจิรทีพรอดพงศ์นายจักรพันธ์รอดพงศ์เป็นพี่น้องกัน และนายอดิศักดิ์คงเมือง ได้มีการขยายผลพบว่าทั้งหมดนั้นจะนำของที่ขโมยได้ อย่างเครื่องเพชรทองคำและพระเครื่องราคาแพง นำไปขายทันทีค่ะ โดยมีร้านทองและเซียนพระทั้งในจังหวัดพิษณุโลกและกรุงเทพคอยรับซื้อ ซึ่งตำรวจกำลังเตรียมออกหมายจับนะคะ ส่วนทรัพย์สินอีกส่วนที่มูลค่าไม่สูงนัก คนร้ายจะแยกเก็บไว้ตามบ้านญาติและบ้านเช่ากว่า สิบ แห่งคนร้ายกลุ่มนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าไม่เคยทิ้งลายนิ้วมือเอาไว้ในที่เกิดเหตุ และไม่ทำร้ายร่างกายเจ้าทรัพย์เพื่อหลีกข้อหาที่หนักกว่าค่ะ
ก็ต้องถือว่า เราได้รายสำคัญนะครับแล้วก็เป็นรายสำคัญที่ก่อคดีมา หลายสิบคดีทีเดียวนะครับณเวลานี้ที่หมายว่าของกลางที่มีอยู่เท่าที่มีกัดนี้นะครับ ก็สิบคดีแล้วมันก็ต้องถือว่าเป็นเป็นเป็นชุดที่ ที่มีความสำคัญนะครับและเชื่อว่า ถ้าชุดนี้อยู่ในคุกนานเท่าไหร่ได้เนี่ยนะครับ ก็สังคมก็น่าจะมีความสงบ
นี่ถือว่าเป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีของพื้นที่ตำรวจภูธรภาคหกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งหลังจากจับคนร้ายได้แล้วเจ้าหน้าที่ยังสามารถได้ของกลางกลับคืนมากว่า หนึ่งพัน รายการ ซึ่งปรากฏว่าก็มีบรรดาเจ้าทุกข์ค่ะ ที่ตามมาดูของกลางแล้วก็ขอคืนทรัพย์สินกันวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สิบ รายอีกด้วยนะคะ อย่างเจ้าทุกข์รายนี้ค่ะ เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรเลยนะคะ เป็นเจ้าทุกข์หญิงนะคะ ชื่อว่าคุณพิมพัทราค่ะเธอเล่าให้ฟังบอกว่าถูกคนร้ายกลุ่มนี้งัดตู้เซฟขโมยทรัพย์สินไปกว่า ห้า ล้านบาท และล่าสุดก็ได้แหวนเพชรมูลค่า สี่แสน บาท กลับคืนมาแค่วงเดียวนะคะ เช่นเดียวกับนายณัฐพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของโรงเหล็กในจังหวัดพิจิตรเองก็ยอมรับว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้ไม่ธรรมดา ใช้เวลาปีนรั้วหรือค้นทรัพย์สินในโรงงานเพียงไม่ถึง สี่ นาทีค่ะ แต่ว่าได้ทรัพย์สินไปกว่าล้านบาท ทั้งๆที่มีคนงานเฝ้าอยู่ถึง ห้า คนโชคดีที่อย่างน้อยก็ได้ของกลางกลับมาเกินครึ่งค่ะ
ทางหลังทางทางหลังบ้านผมเป็นประตูเหล็ก ก็งัดเข้าไป ครับเขาก็มุ่งไปหาที่คนตามลิ้นชัก ทำงานลิ้นชัก บัญชีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขึ้นไปที่บนห้องก็มุ่งไปหาเซฟ ค้นในตู้หัวเตียงที่ตามห้องนอนนะครับ
แล้วทรัพย์สินตอนนั้นที่หายไปเนี่ยมูลค่าประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ เป็นหลักล้านเหมือนกันครับ
พอดีเราไปงานเลี้ยงค่ะ งานเลี้ยงแล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านก็ ช่วงระยะเวลาแค่ประมาณทุ่มหนึ่งจนถึงเที่ยงคืนเรากลับมาก็มาเจอก็งัดตู้เซฟแล้ว อืม
เราเข้าบ้านไปเนี่ยข้าวของก็
ก็กระจัดกระจายแล้ว ตู้เซฟก็ฉีกขาดแบบ <laughs> ฝีมือมากเลยก็ เอ่อของในนั้นก็ ตกประมาณมูลค่าแล้วห้าล้านบาทอะค่ะเป็นเป็นพวกเครื่องเพชรอะค่ะหนักไปทางเครื่องเพชรแล้วก็ เป็นทองรูปพรรณบ้าง แล้วก็เป็นพระเครื่อง
ตลอดทั้งวันนะคะคุณผู้ชมยังมีผู้เสียหายในจังหวัดพิษณุโลกและใกล้เคียงเดินทางมาตรวจสอบทรัพย์สินของกลาง ซึ่งก็มีทั้งคนที่สมหวังและก็ผิดหวังกันไปละค่ะ
ครับพอพอมาเจออ่ารองเท้านะครับเป็นรอยรองเท้าที่เป็นยี่ห้อเนทีฟนะฮะอ่ามันมันมันใกล้เคียงกับของผมแล้วก็ผมผมอ่าถ่ายรูปเก็บไว้นะครับรอยรองเท้าที่ที่ที่เขามาเหยียบแถวๆไอ้ตรงลานดินนะครับแล้วก็พอมาเปรียบเทียบจริงๆแล้วมันเป็นอ่ามันใช่จริงๆครับ ก็มีมีพระเครื่องบางส่วนนะครับที่ที่เราจำได้นะครับก็เพราะเป็นเหรียญที่เราชอบนะฮะเราเราก็จะจำตำหนิได้นะครับแล้วก็มีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับเป็นของหลวงปู่มั่นนะครับอันนี้ผมจำได้นะ
<laughs> ทีมข่าวของเรายังลงพื้นที่ต่อแล้วก็พบว่าในบรรดาผู้ต้องหานั้นนะคะได้มีการนำเงินที่ได้มาจากการลักทรัพย์ในครั้งนี้นำไปสร้างบ้านหลังใหญ่โตอยู่ในจังหวัดพิจิตรมูลค่าหลายล้านบาทอีกด้วยค่ะโดยสองผู้ต้องหาที่เป็นพี่น้องกันได้มีการไปสร้างบ้านสองหลังซึ่งปลูกใหม่อยู่บนที่ดินเดิมของพ่อตัวเองนะคะผู้ต้องหาสองรายก็คือนายจิรทีพและนายจักรพันธ์ค่ะบ้านนั้นเป็นบ้านปูนปูด้วยหินอ่อนอย่างดีหลังหนึ่งกับอีกหลังเป็นบ้านไม้สักหลังดีเลยอย่างดีเลยทีเดียวนะคะซึ่งยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างตำรวจได้อายัดไว้เป็นของกลางแล้วค่ะโดยผู้เป็นพ่อก็เปิดใจไม่ทราบมาก่อนว่าลูกชายสองคนจะเลือกทางเดินผิดและยังสงสัยมาตลอดว่านำเงินมาจากไหนสร้างบ้านซื้อรถเมื่อถามก็ถูกห้ามไม่ให้ยุ่งและบอกเพียงว่าครอบครัวจะสุขสบาย
ว่าเขา ทำ
ผมไม่รู้ครับ ว่าเอ้ยเขาไปทำงานอะไรของเขาผมก็ เขาเดือนสองเดือนเขาจะมาเอาเงินมาให้สักพันสองพัน
ครับ แล้วคือลุงตกใจไหมว่าทำไมเขาถึงรวยผิดปกติขึ้นมา
เราตกใจถามเขา ถามเขาก็ ไม่พูดอะไร เขาก็บอกว่าพ่ออยู่เฉยๆ
ล่าสุดผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก ได้ขอความร่วมมือปปงตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหากลุ่มนี้รวมไปถึงทรัพย์สินของครอบครัวและญาติๆนะคะว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่เพื่อยึดให้ตกเป็นของแผ่นดินพร้อมกับแนะผู้เสียหายรีบเดินทางมาตรวจสอบของกลางแสดงตัวเพื่ออายัดและขอคืนทรัพย์สินโดยเร็วค่ะ
เมื่อทางปปงดำเนินการแก่ทรัพย์สินเพื่อให้ตกเป็นของแผ่นดินแล้วนะครับ ในส่วนนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยหรือทางพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถส่งเรื่องมาที่เรานะครับเพื่อขอให้ทางปปงเนี่ยส่งทรัพย์สินที่จะพิจารณาให้ตกเป็นของแผ่นดินเนี่ยไปทางพนักงานสอบสวนเพื่อให้พิจารณาคืนให้กับทางผู้เสียหายได้
แม้ว่าเบาะแสในคดีนี้จะมีค่อนข้างน้อยมากแต่ก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งที่สุดแล้วสามารถตามไปจับกลุ่มคนร้ายได้นะคะซึ่งถือว่ามีประวัติอย่างโชคโชนแล้วก็เป็นภัยต่อสังคมแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็ต้องฝากเตือนคุณผู้ชมด้วยที่จะต้องระมัดระวังตัวเองนะคะโจรผู้ร้ายชุกชุมแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยก่อเหตุแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายก็ไม่ควรจะเก็บทรัพย์สินมีค่าจำนวนมากเอาไว้ภายในบ้านด้วยค่ะ